นี่คือ Garmin Venu 2 Plus Smartwatch สุดพรีเมียมเรือนใหม่ล่าสุดจากทาง Garmin ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปนะคะ หลังจากที่มาใช้งานค่ะ จะบอกว่ามีหลายฟังก์ชันที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะการสั่งงานด้วยเสียง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าจะมีเรื่องอะไรที่อัปเดตขึ้นมาบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มกันที่เรื่องของงานดีไซน์ดีกว่าค่ะ ทำไมถึงบอกว่าเจ้านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีความพรีเมียมค่ะ อย่างนี้ก่อน ใครที่ใช้ตัว Venu สอง เอส นะ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยดีไซน์มันคล้ายๆกันหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันนะคะ จะมีการเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงค่ะ ตรงขอบๆหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยมันจะบางลงนะคะ บางลงแล้วก็ดูหรูมากยิ่งขึ้นใช่ไหม หน้าจอใหญ่ขึ้นนะ จออยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นิ้ว อย่างหนึ่งที่ชอบมากเลยคือจอ AMOLED เนี่ยให้สีสันที่โอ้โหสวยงามคมชัดนะคะ สีสันเนี่ยสดใสมากๆนะ แล้วทีนี้ไม่ว่าคุณนะจะไปออกกำลังกายกลางแจ้งเอาไปวิ่งนะคะ หรือว่าไปเข้ายิม หรือว่าออกกำลังกายในบ้านเองก็ตามนะคะ คุณก็จะเห็นหน้าปัดนาฬิกานี้อย่างชัดเจนอีกด้วยค่ะ สมมุติเวลาไม่ใช้งานใช่ไหมจอมันก็จะดับไปใช่ไหมคะ แล้วมันก็สามารถที่จะหันมาอย่างนี้เพื่อให้จอติดได้นะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยอ่ะยังไม่พอค่ะ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะ ก็จะเป็นเรื่องของวัสดุนั่นเองค่ะ สังเกตดูวัสดุอันนี้เนี่ยจะเป็น stainless steel แล้วนะคะ ก็จะมีความแข็งแรงแล้วก็ดูสวยงามนะคะ ดูหรูหรามากยิ่งขึ้น ตัวสายเนี่ยจริงๆสายของ Garmin เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้วเนาะ เขาใช้ซิลิโคนแบบเกรดพรีเมียมเลย ที่สำคัญค่ะ มันใส่สบายนะ ไม่ได้มีอาการคงอาการคันอะไรเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย นี่คือดีมากๆนะ สีนี้ที่อุ้มถืออยู่ที่อุ้มใส่อยู่เนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ ก็ขอบก็จะเป็นสีเงินเนาะ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นสีเทา แล้วก็สายจะเป็นสีเทาค่ะ เขามีอีกสองสีให้เลือกค่ะ ก็คือสีนี้ อันนี้เนี่ยส่วนตัวอุ้มคิดว่าผู้หญิงน่าจะชอบมากๆเลย สีนี้นะคะก็จะเป็นขอบขอบเนี่ยจะเป็นสีทองนะคะ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นสีครีมเนาะ แล้วก็สายเนี่ยก็จะเป็นสีครีมด้วยค่ะ อีกอันหนึ่ง อันนี้ผู้ชายน่าจะชอบเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือตัวเรือนเป็นสีดำนะคะ ก็คือดำเลยตรงนี้เป็นดำด้านเนาะ แล้วก็ตัวสายซิลิโคนก็จะเป็นสีดำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งหมดสามสีนะคะ ให้เลือกกันขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหน ทีนี้มาเริ่มต้นการใช้งานกันดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าตัว Garmin สอง Plus เนี่ยใช้งานได้ทั้งกับมือถือ Android แล้วก็ iPhone นะ ให้เข้าไปที่ App Store Play Store ค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า Garmin Connect อันนี้มาไว้ก่อนเลยนะ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะคะ ให้กดที่เปิดค่ะ เปิดปุ๊บนะคะ ถ้าคุณยังไม่เคยใช้ Smartwatch จากทาง Garmin ให้ทำการสมัคร Garmin Account นะคะ ทำตามขั้นตอนได้เลยนะ จนเข้ามาสู่หน้านี้ค่ะ ทีนี้ถึงเวลาของตัว Garmin สอง Plus แล้วหยิบออกมาจากกล่องค่ะ วิธีการนะคะก็ให้กดปุ่มบนสุดตรงนี้เป็นปุ่ม on off นะคะ กดปุ๊บนะคะ มันก็จะเปิดเครื่องขึ้นมา เปิดขึ้นมาจะมีเป็นโลโก้ Garmin ใช่ไหมทีนี้เนี่ยให้เอามาวางไว้ข้างๆกับตัว ตัวมือถือของเรา มันจะทำการ connect กันอัตโนมัติ แต่ถ้าไม่ connect นะคะทำยังไงอ่าทำตามนี้นะคะ ให้มาที่ตรงสามขีดด้านบนฟึบนะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มันจะมีเขียนว่านี่เลย Garmin อุปกรณ์ Garmin ฟึบจิ้มเข้าไปนะคะ อุปกรณ์ Garmin ทีนี้เนี่ยมันจะทำการค้นหานะคะ ให้เราเลือกที่คำว่าเพิ่มอุปกรณ์ พอมาเจอหน้านี้นะคะ ให้เราเลือกมาที่เรียกดูอุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกันได้ทั้งหมด แล้วเลือกที่คำว่า Venu ค่ะ Venu สอง Plus นะคะ ขึ้นมาแล้ว มันจะมีรหัสตัวเลขนะคะ โชว์ขึ้นมาที่นาฬิกาค่ะ ให้เรามากรอกที่ตัวมือถือของเรานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการ connect กันได้ ซึ่งเราจะ connect กันแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วแบบนี้นะคะ ที่อุ้ม connect เอาไว้เชื่อมกันเรียบร้อย ต่อไปนะคะอุ้มจะมาทดสอบฟังก์ชันที่เจ๋งสุดๆ ในนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ voice functionality นั่นเองค่ะ เราสามารถที่จะใช้งานนะเรื่องของคำสั่งเสียงนะคะ กับตัวนาฬิกาได้ เคยไหมใส่ Smart Watch เสร็จใช่ไหมมีคนโทรเข้าหรือว่าอยากฟังเพลงอะไรแบบนี้ เราต้องหยิบมือถือออกมาใช่ไหมคะ แต่ว่าใน Venu สอง Plus เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ไม่ต้องทำอย่างนั้นเลยทำยังไงเดี๋ยวดูกันนะคะเอาให้ดูข้างๆกันก่อน ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับลำโพงนะคะ แล้วก็มีไมโครโฟนด้วย ทีนี้เนี่ยอุ้มตั้งค่าเอาไว้นะคะ ว่าให้กดปุ่มด้านข้างตรงนี้ปุ่มที่ตรงกลางนะคะ แล้วจะเป็นการใช้งานคำสั่งเสียงนะ อุ้มลองกดให้ดูเลย มันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ โทรหาแม่ มันก็จะวิ่งมาที่ตัวมือถือของเรานะคะ ก็คือสั่งที่นี่แล้วก็ไป connect กับตัวมือถือ แล้วก็ทำการโทรออกเลยนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ได้ยินชัดไหมเอ่ย
ได้ยินนะลองออกมากินก๋วยเตี๋ยวเรือกินด้วยกันไหม
โอ้ยังไม่เสร็จเลยทำรีวิวอยู่ นี่กำลังทดสอบตัวนาฬิกาตัวใหม่จาก Garmin นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ลองพูดพูดไปเรื่อยๆหน่อย นี่เราสามารถปรับนะคะ ตรงนี้ได้ให้มันดังขึ้นอีกอ่ะคุณแม่ลองพูดเลยคุณแม่อยู่ไหนนะ
ตอนนี้เหรอคุณแม่อยู่หน้าหมู่บ้านกำลังมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือปอปะที่
อ๋อ อร่อยไหม
คุณแม่มีไอ้นั่นน่ะคูปองเขาเรียกอะไรวันเกิดเด็กมาบ้านจะกินไหมไก่ทอดอะไรอ่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนถ่ายต่อ สวัสดีค่ะ เห็นไหม คมชัดนะคะ เสียงแม่อุ้มคมชัดมาก แล้วก็แม่ก็ได้ยินเสียงอุ้มนะคะ แบบชัดเจนด้วยนะ อันนี้คือฟังก์ชันแรกที่ทดสอบให้ดูก็คือการโทรเข้าโทรออกนะคะ คุยผ่านนาฬิกาได้เลย ฟังก์ชันที่สองนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะมาลองคุยกับตัว Google Assistant อ้อ บอกงี้ก่อน การใช้งานนะคะ ในส่วนที่เป็น voice command ต่างๆ เนี่ย เราสามารถที่จะใช้งานได้กับทั้ง iPhone iPhone เนี่ยก็คือคุยผ่าน Siri นะ อันนี้อุ้มทดลองแล้ว แต่วันนี้พอดีอุ้มไม่มีเครื่องนะคะ ก็ทดลองแล้วสามารถใช้งานได้เหมือนกันเนาะ ส่วนฝั่ง Android นะคะ ถ้าคุณใช้อุ้มก็แนะนำว่าใช้ผ่าน Google Assistant แบบนี้แหละ เพราะว่ามันมีการตอบที่ไวนะคะ แล้วก็ใช้งานภาษาไทย พูดภาษาไทย คำสั่งเสียงภาษาไทยได้ด้วยถ้าคุณมี Samsung แล้วคุณถนัดใช้ Bixby คุณก็ใช้ Bixby ได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างนะคะ คำสั่งอื่นๆที่ใช้บนนาฬิกาได้นะคะ ลองให้ดูนะ พรุ่งนี้ฝนจะตกไหม
ไม่นะ พรุ่งนี้จะไม่มีฝนตกในกรุงเทพมหานคร โดยคาดว่าจะมีอุณหภูมิ สามสิบสี่ องศาและมีแดดจัด
อะไรแบบนี้นะคะ ยังมีอื่นๆอีกนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราสามารถจะเปิดพงเปิดเพลงได้นะคะ แล้วก็คำสั่งอื่นๆที่สามารถใช้งานร่วมกับตัว Google Assistant หรือว่า Siri ได้เช่นเดียวกันเนาะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะให้ดูตรงนี้นิดนึง เวลาอุ้มกดที่ปุ่มบนสุดค้างไว้นะ มันจะวิ่งเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมคะ ที่มีไอคอนแอปต่างๆ ทีนี้เนี่ยเราสามารถจะดาวน์โหลดนะ ในส่วนที่เป็น Spotify ปุ๊บ มาไว้ในเครื่องได้นะคะ แล้วก็เพลงเนี่ยสามารถโหลดมาไว้ได้เลยนะ ทีนี้เวลาเราจะฟังนะคะ ก็เนี่ยกดฟังเพลงแบบนี้เลย ให้เสียงออกผ่านลำโพงนะคะ นะ ผมดังให้ดู ดังพอประมาณนะคะ สำหรับตัวเพลงค่ะ ปึ๊บ อันนี้คือการฟังเพลงเนาะ ทีนี้ถ้าคุณจะฟังผ่านอุปกรณ์อื่นๆนะคะ สามารถทำได้เช่นเดียวกัน คือคุณสามารถที่จะเซตนะคะ เพิ่มนะ ในส่วนที่เป็นหูฟังบลูทูธนะคะ ร่วมกับการใช้งานนะคะ กับตัว Venu สอง Plus เนี่ย เพื่อที่จะดาวน์โหลดเพลง คือแทนที่จะดาวน์โหลดเพลงไว้ในมือถือนะคะ ก็มาดาวน์โหลดเพลงไว้ในนาฬิกา เสร็จแล้วก็กด play พอกด play เสร็จปุ๊บนะคะ ก็ให้เสียงมันออกทางลำโพงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าไปออกที่หูฟังบลูทูธของคุณเลยก็ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ Smartwatch นะคะ จาก Garmin เนี่ยโดดเด่นมากๆก็คือเรื่องของการบันทึกเรื่องราวของสุขภาพของเราค่ะ เอาจริงถ้าอุ้มไม่มาใส่ตัว Venu สอง Plus นะคะ มันมีหลากหลายข้อมูลมากที่อุ้มไม่เคยรู้มาก่อนเลย ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะลองกดเข้าไปให้ดูนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มด้านบนสุดตรงนี้นะ หนึ่งที่ แล้วก็เลื่อนค่ะ เลื่อนมาจนเจอคำว่าภาพรวมสุขภาพนะคะ จิ้มเข้าไปเลย มันจะบอกว่ากด start เพื่อวัดนะคะ เราก็กดปุ๊บไว้ไปเลย แล้วเราก็อยู่นิ่งๆนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นการบันทึก Health Snapshot ค่ะ มันจะบันทึกนะคะ สุขภาพของเราประมาณ สอง นาที มีข้อมูลทั้งอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ การแปรปรวนของอัตราการเต้นของหัวใจ มีการวัดนะคะ Pulse โอ เอ็กซ์ ค่ะ ก็เหมือนการวัดพวกแบบ เอส พี โอ ทู เนาะ เป็นเรื่องของการอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะ เรื่องของการวัดการหายใจ ความเครียดสองนาทีเนี่ยบันทึกเรื่องราวออกมานะคะ เรียกว่าเกือบจะครบเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถเอามาดูได้ในแอป Garmin Connect นะคะ แบบนี้ด้วย ดูว่านี่ เอ่อ Pulse โอ เอ็กซ์ เราเป็นยังไงนะคะ การแปรปรวนของอัตราการเต้นหัวใจ ความเครียดตอนนี้เครียดอยู่หรือเปล่า อะไรแบบนี้ก็มาดูได้ในนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเนาะนอกจากเรื่องของ Health Snapshot นะคะ ก็ยังมี Health Stat ต่างๆเนี่ยที่เราบันทึกได้เต็มไปหมดเลย การนอนนะคะ น้ำหนักแคลอรี่ค่ะ ความเครียด Body Battery ค่ะ Fitness Age อ่ะ ให้ดูนี่นิดนึง มาดูกันนะคะ มันก็จะมีว่าสมมุติเราออกกำลังกายเนาะ ตอนนี้อายุจริงๆของอุ้มคือ สามสิบสี่ Fitness Age ตอนนี้คือ สามสิบหก เป้าหมายคือเราต้องลดไปให้ต่ำกว่า สามสิบ นะคะ เราต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะลดเนี่ยอายุ หกจุดห้า ปี ก็คือเพิ่มกิจกรรมนะคะ ออกกำลังกายให้มากขึ้น นู่นนี่นั่น มันก็จะแนะนำเราแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลย ทำให้เรามาบันทึกนะคะ แล้วก็ดูนะว่าข้อมูลเราเป็นยังไงบ้าง นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องของเอ่อการบันทึกรอบเดือนอ่ะใครที่ประจำเดือนมาตรงไม่ตรงยังไงนะคะ ก็มาบันทึกได้ในนี้เช่นเดียวกันเนาะก็ถือว่าละเอียดแล้วอุ้มลองทดสอบนะคะ เทียบกับอุปกรณ์อื่นๆ ตัวนี้เนี่ยถือว่าแม่นยำมากๆเลย มาถึงเรื่องของการออกกำลังกายกันบ้างค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะที่ในค่ายอื่นเนี่ยเราอาจจะไม่เจอการบันทึกในรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูค่ะ กดที่ปุ่มด้านบนเหมือนเดิมเลย ทีนี้มันจะมีกีฬามาโชว์นะคะ อยู่ระดับหนึ่ง แต่ต้องบอกว่ามีกีฬาเนี่ยที่อยู่ในแอปพลิเคชันที่สามารถจะเพิ่มเติมมาได้เนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า กิจกรรมเลยนะคะ แต่อุ้มจะยกตัวอย่างให้ดู เช่นอุ้มออกกำลังกายแบบที่เป็นพิลาทิสค่ะ จิ้มปุ๊บเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร อุ้มสามารถกดปุ่มตรงด้านล่างตรงนี้นะคะปุ๊บแล้วกดที่คำว่า workout ค่ะ workout เสร็จปุ๊บนะคะ มันจะมีตารางขึ้นมาว่าคุณต้องการออกกำลังกายแบบไหน เช่นสมมติอุ้มเนี่ยเบื้องต้นเลย ดูแบบ basic ก่อนก็กด back to basic ค่ะ ทีนี้ไฮไลท์มากเลย ถ้าสมมติอุ้มทำไม่เป็นทำยังไง ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตัว Garmin Venu 2 Plus จะช่วยเราเองค่ะ อุ้มอยากจะลองแบบหายใจด้วยท้องดู กดปุ๊บเข้าไป มันจะมีท่าทางนะคะ มันจะมีท่าทางเนี่ยบอกอยู่เลยว่าต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็สำหรับท่าไหนที่มีหมายเหตุ มันก็จะมีโชว์หมายเหตุด้านล่างนะคะ เดี๋ยวกดเพิ่มเติมให้ดูนิดนึง เช่นสมมติอุ้มจะเอาแบบที่เป็นอันนี้เห็นไหมคะ มันจะเคลื่อนไหวแบบแอนิเมชันให้ด้วย ทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำท่าแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ดีมากๆเลยนะ เสร็จแล้วสมมติเราจะออกอะไรนะคะ เราก็กดที่ตรงนี้ปึ๊บ เริ่มต้นได้หายใจด้วยท้องนะคะ สามสิบ วินาทีทำปฏิบัติ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ แบบนี้อ่ะมันก็จะโชว์ขึ้นมา สามสิบ วินาทีย้อนหลังไปนะ ก็นอนหายใจด้วยท้องไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการออกกำลังกายของคุณนั่นแหละว่าต้องการออกมาในรูปแบบไหนเนาะ ส่วนใครที่เป็นสายออกกำลังกายแบบฮิตนะคะ นี่เลย ตัวนี้มีด้วยนะคะ อุ้มจิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บค่ะ มันจะมีให้เลือกเลยนะว่าจะออกกำลังกายแบบฟรีสไตล์นะคะ ตัวจับเวลา ฮิต หรือว่าจะ workout ปฏิทินฝึกซ้อมนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลองกดที่คำว่า workout ให้ดูปึ๊บ workout เสร็จปุ๊บนะคะ มันจะให้เราเลือกเลยว่าต้องการออกกำลังกายแบบไหน เช่น สิบ minute body weight นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบที่เป็น ห้า minute all out อันนี้ละกัน ปุ๊บ กดเข้าไปนะคะ มันจะมีบอกเลยว่าต้องทำอะไรต่อกันบ้างนะ ถ้า burpee sit up บาบาบานะคะ เรียงต่อกันไปเลย สมมติกดเริ่ม มันก็ทำการนะคะ จับเวลาให้เราเลยว่าแต่ละท่านะ เราต้องทำกี่นาที อัตราการเต้นหัวใจของเราจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็การบันทึกเนี่ย มันก็จะบันทึกให้เรานะคะ แบบเรียลไทม์แบบนี้เลย รวมทั้งถ้าคุณไปออกกำลังกายอื่นๆ เช่นการไปวิ่งบนลู่อะไรแบบนี้ มันก็จะมีการ track ให้คุณนะคะ ตามรูปแบบต่างๆของกีฬานั้นๆนั่นเองนอกจากทั้งหมดที่อุ้มเล่าไปนะคะ ตัว Garmin Venu 2 Plus เนี่ยยังสามารถใช้งานร่วมกับบัตร Rabbit ได้ด้วย คุณสามารถไปใช้งานร่วมกับ บี ที เอส นะคะ บี อาร์ ที หรือว่าขนส่งอื่นๆ รวมทั้งนะคะยังสามารถใช้เนี่ยในการจ่ายนะ จ่ายเงินนะคะ ที่มันมีสัญลักษณ์ Rabbit นะคะ คุณก็ใช้ในการเนี่ยเอาไปทาบนะ ก็จ่ายเงินได้เลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลย ยังไม่พอค่ะ เมื่อกี้พูดเรื่อง Spotify ไปแล้วใช่ไหมคุณสามารถดาวน์โหลดเพลงเข้าไปได้ด้วย รองรับการใช้งานที่เป็นภาษาไทยแบบครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมนูนะคะการตั้งค่าต่างๆ รวมไปทั้งนะเรื่องของ notification การแจ้งเตือนนะคะ ที่เป็นภาษาไทยสามารถตอบกลับไปได้ด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยกันน้ำอยู่ที่ ห้า เอ ที เอ็ม นะคะ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นานถึง เก้า วันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณนะว่าใช้หนักแค่ไหนนะคะ หรือว่ามีการใช้งานมันเนี่ยเยอะขนาดไหนนะคะ ก็เอาเป็นว่า เก้า วันเนี่ยถือว่าทำให้คุณเนี่ยไม่ขาดตกบกพร่องทางการ tracking นะคะ การออกกำลังกายของคุณเนี่ยอย่างแน่นอนเลย ตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี คือสีขาว สีเทา สีดำนะ แล้วก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับตัว Venu สอง Plus เครื่องนี้ค่ะ เอาว่าอุ้มฝากไปประมาณนี้นะคะ แล้วใครที่ชอบออกกำลังกาย อุ้มเชื่อว่าต้องชื่นชอบเจ้าเครื่องนี้แน่นอน วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ